สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมมีทีเด็ด VIP ใน Line แอดนะครับผมแจกแค่เฉพาะ VIP นะครับก็คือต่อเบลารุสครึ่งควบลูกนะครับ จบ 1-0 ครับผมยิงช่วงท้ายเกมนะครับก็กินครึ่งหนึ่งนะครับผมถือว่ากำไรครับ ใครติดตามผมใน Line แอดก็น่าจะแฮปปี้นะฮะส่วนใครยังไม่ได้ติดตามครับแอดบอม88ครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะยังไงแอดมาได้เป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของเซียนบูมทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมเข้าสู่วันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนแล้วนะครับผมฟุตบอลทีมชาติอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ผมคัดมา 5 คู่จากศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก 2024 นะฮะ3ทุ่มตรงครับมี 2 คู่ฮังการีเปิดบ้านเจอกับมอนเตเนโกรและเซอร์เบียครับเปิดบ้านเจอกับบัลแกเรียช่วงเที่ยงคืนครับผมเบลเยียมเปิดบ้านเจอกับอาเซอร์ไบจานและตี 2:45 นาทีอีก 2 คู่ครับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเปิดบ้านเจอกับสโลวาเกียและสเปนเปิดบ้านเจอกับจอร์เจียนะครับเดี๋ยววันนี้ตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับผมจะพาไปดูฮะแต่ก็เหมือนเช่นเคยในทุกคลิปนะครับกับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะเป็นคิวของสเปนและจอร์เจียนะครับเวลาตี 2:45 นาทีครับคิดว่าคู่นี้จบเท่าไหร่สเปนจะชนะได้หรือไม่คอมเมนต์ได้เลยครับผมและถ้าใครทายถูกอย่าลืมทักมารับรางวัลกับผมใน LINE แอดด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยข้อมูลกันเลยฮะ เปิดกันที่คู่แรกนะครับรอบ3ทุ่มตรงไปที่กลุ่ม G ครับผม2คู่เลยนะกลุ่ม G ครับเอาเป็นที่ฮังการีก่อนละกันนะครับผมที่บูดาเปสต์ครับฮังการีเปิดบ้านเจอกับมอนเตเนโกรนะฮะสถานการณ์ณปัจจุบันครับผมฮังการีเนี่ยพวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับผม7นัดมี15คะแนนยิง13เสีย6นะครับซึ่งถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยพวกเขาได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ถือว่าเล่นในครบตามโปรแกรมเท่านั้นครับขณะที่ทางด้านของมอนเตเนโกรครับ7นัดมี11คะแนนยิง8เสีย8เท่ากันครับรั้งอยู่ที่3นะฮะตามหลังเซอร์เบียครับพื้นที่ที่จะเข้าไปเล่นบอลยูโรรอบสุดท้ายก็คืออันดับ2ของกลุ่มนะครับอยู่2คะแนนเท่านั้นดังนั้นครับวันนี้ฮะมอนเตเนโกรถ้าอยากไปลุยศึกฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายครับต้องชนะฮังการีเท่านั้นฮะและต้องลุ้นให้เซอร์เบียเนี่ยนะไม่ชนะคู่แข่งครับเอาตรงๆต้องให้แพ้บัลแกเรียด้วยซ้ำไปโอ้โหลุ้นหลายเด้งสุดๆผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำไปนะฮะแต่เอานะถือซะว่ามันยังมีโอกาสอยู่แล้วกันนะครับคราวนี้มาดูผลงาน5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับฮังการีฮะชนะ2เสมอ3นะครับ2เกมหลังพวกเขาเสมอรวดนะครับบุกไปเสมอลิทัวเนีย 2-2 แล้วก็บุกไปเสมอกับบัลแกเรียมา2-2 ช่วงหลังนี่เริ่มจะปล่อยเกียร์ว่างเหมือนกันนะสำหรับฮังการีส่วนฝั่งมอนเตเนโกรครับต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะเค้นฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม5เกมหลังสุดครับทุกรายการพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะลิทัวเนียไปได้2-0ประมาทไม่ได้นะบอกเลยมอนเตเนโกรช่วงหลังเริ่มมาดีครับและนัดแรกที่เจอกันเนี่ยฮังการีก็กินมอนเตเนโกรไม่ลงนะครับบุกไปเสมอกันมาฮะ0-0ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมวันนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่น ฮังการีครับของมาโกโรซี่ฮะถือว่า full team นะฮะถ้าจะจัดลงเต็มไม่น่ามีปัญหาครับผมมีเป็นแค่มีลอสเคอร์เคชเป็นแค่รายเดียวนะครับที่ติดโทษแบนนอกนั้นพร้อมทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นโดมินิกโซบอสไลนะฮะอันดรัสเนเมตมาตินอดัมครับผมรวมไปถึงอดัมแรงด้วยนะฮะเซนเตอร์ฮาล์ฟจอมแกร่งของทีมแล้วก็อาติล่าซาลายพวกพี่น้องตระกูลซาลายวันนี้ก็พร้อมลงสนามทั้งหมดครับขณะที่ทางฝั่งมอนเตเนโกรครับผมของกุนซือมิโอดรักราดูโลวิชนะครับผมอันนี้กุนซือจากเซอร์เบียนะฮะวันนี้ถือว่าพร้อมที่สุดเลยครับผมพวกเขาเนี่ยไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนหรือได้รับบาดเจ็บเลยครับกองหน้านี่นำโดยสเตฟานโยเวติชนะครับผมใครยังจำกันได้บ้างกองกลางมีมาโกยันโควิชคอยคุมจังหวะร่วมกับทริตันคามาชนะครับผมและเซนเตอร์ฮาล์ฟนี่มีสเตฟานซาวิชนะจากแอตเลติโกมาดริดคอยคุมจังหวะนะครับคือจริงๆมอนเตเนโกรชุดเนี้ยถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะฮะซึ่งถือว่าโชคดีนะครับที่มอนเตเนโกรเนี่ยมีผู้เล่นที่พร้อมมากๆในวันนี้ซึ่งเป็นแมตช์สำคัญครับอย่างที่บอกไปครับพวกเขาต้องเก็บ3คะแนนให้ได้เท่านั้นเองนะฮะขณะที่ฮังการีเข้ารอบไปแล้วครับผมคือเอาตรงๆอาจจะไม่ได้จริงจังเท่าไหร่นะเอาตรงๆเนี่ยผมก็มองว่าพวกเขาก็ไม่ได้จริงจังมาแมตช์2แมตช์แล้วด้วยซ้ำไปนะหลังจากที่แบบแต้มมันเริ่มขาดนะครับผมด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของฮังการีนะฮะในการชนะ4เสมอ3ฮะไร้พ่ายนะผมในรอบคัดเลือกครั้งนี้นะครับวันนี้ผมว่ามอนเตเนโกรเนี่ยน่าจะสู้ได้อย่างสูสีเลยเพราะว่าฮังการีคงไม่ได้จัดชุดใหญ่ลงครับหรือถ้าเกิดจัดชุดใหญ่ลงก็คงไม่ได้เล่นเต็ม 100% ครับไอ้พวกนักเตะดาราดังต่างๆที่อยู่กับทีมใหญ่เนี่ยมันต้องเอาตรงๆนะอันนี้พูดกันตรงๆเลยมันต้องมีการรักนวลสงวนตัวกันบ้างอะเจ็บขึ้นมาไม่คุ้มนะครับผมจริงอยู่ครับมอนเตเนโกรเนี่ยมีผลงานในการเล่นฟุตบอล ยูโรรอบคัดเลือกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับย้อนหลังกลับไป16เกมเนี่ยพวกเขาชนะแค่2เท่านั้นฮะเสมอ4และแพ้ไปถึง10แต่ถ้าพูดถึงปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามอนเตเนโกรภาพรวมถือว่ามาดีกว่า ครั้งก่อนๆนะครับผมอาจจะด้วยแบบพอแยกออกมาปุ๊บจากเซอร์เบียนะสมัยก่อนก็เป็นเซอร์เบียมอนเตเนโกรถูกไหมพอแยกไปเป็นมอนเตเนโกรปุ๊บเนี่ยแรกๆอาจจะมีเปเปไปบ้างเพราะนักเตะดีๆส่วนใหญ่ไปเซอร์เบียหมดครับตอนนี้ก็เริ่มจะมีผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะไอตัวที่แบบเป็นตัวระดับสตาร์ดังนะครับวันนี้ผมเชื่อว่ามอนเตเนโกรครับผมด้วยความมุ่งมั่นนะฮะ แล้วก็ประกอบกับฮังการีเองก็คงไม่ได้เอาชุดใหญ่ลงหรือถ้าเอาลงก็ไม่ได้เต็มร้อยครับมอนเตเนโกรน่าจะสู้ได้ครับและผมเชื่อว่าวันนี้ฮังการีเนี่ยก็คงไม่แพ้แต่จะจบเสมอเท่านั้นครับเสมอแบบมีสกอร์หรือว่าไม่มีสกอร์อันนี้ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าคู่นี้โอกาสเสมอสูงสุดนะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดครับเต็มที่ฮังการีก็แค่เฉือน1ลูกเท่านั้นครับไม่ได้ขาดอะไรมากมายนะฮะอัตราต่อรองเปิดบัคครึ่งครบลูกครับถ้าถามใจผมผมขอวัดใจมอนเตเนโกรทีมเยือนดีกว่านะคือผมมองว่าบอลที่แบบ เล่นเพื่อเอาชนะกับอีกทีมหนึ่งที่เล่นยังไงก็ได้อะมันความรู้สึกมันต่างกันนะครับคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนมอนเตเนโกรครับราคารองครึ่งควบลูกครับถัดมาคู่ที่2เตะพร้อมกันและอยู่สายเดียวกันด้วยครับและมีผลกับคู่เมื่อสักครู่นี้โดยตรงอีกด้วยนะครับเซอร์เบียเปิดบ้านเจอกับบัลแกเรียครับอย่างที่บอกไปครับเซอร์เบียตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงครับ7นัดมี13คะแนนยิง13เสีย7นะครับขณะที่บัลแกเรียทีมเยือนครับเป็นบ๊วยฮะ7นัดมีเพียงแค่3คะแนนเท่านั้นยิง5เสีย12ครับผมสรุปให้ง่ายๆครับวันนี้ถ้าเซอร์เบียเอาชนะบัลแกเรียได้ไม่ว่ากี่ลูกก็ตามครับพวกเขาจะการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีโดยที่ไม่ต้องสนใจผลแพ้ชนะอีกคู่หนึ่งเลยนะฮะผมอย่าลืมนะฮะแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์สุดท้ายของสายนี้แล้วนะครับส่วนผลงานของทั้งคู่ช่วงหลังครับผมเซอร์เบียครับชนะ2แพ้3นะครับเกมล่าสุดนี่บุกไปแพ้เบลเยียมมา0-1นะครับในฟุตบอลกระชับมิตรแต่ถ้าพูดถึงในรายการนี้ครับเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะมอนเตเนโกรมาได้3-1นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เซอร์เบียณตอนนี้ครับมีภาษีที่ดีกว่ามอนเตเนโกรถ้าแมตช์ก่อนไม่ชนะนี่แต้มเท่ากันเลยนะส่วนทางฝั่งบัลแกเรียครับผม5เกมหลังสุดก็แย่ตามคาดนะครับสไตล์ของทีมบ๊วยฮะพวกเขาเสมอ1แพ้4ครับโดยเกมล่าสุดครับก็ถือว่าฟอร์มกระเตื้องมานิดนึงฮะเปิดบ้านเสมอกับฮังการีครับทีมจ่าฝูงทีมนำของกลุ่มไปได้2-2ที่บ้านของตัวเองนะครับส่วนแมตช์แรกที่เจอกับเซอร์เบียครับเซอร์เบียบุกไปกินไม่ลงนะเสมอกันไป1-1ครับ ถึงจะเป็นบ๊วยกลุ่มนี่ถ้าเกิดประมาทอาจจะบ๊วยติดคอได้เหมือนกันนะฮะเนี่ยคราวนี้มาดูเรื่องสภาพความพร้อมของทั้งคู่นะครับผมเซอร์เบียเจ้าถิ่นของกุนซือดรากันสตอยโควิกนะฮะวันนี้ full team ครับทุกตำแหน่งลงได้หมดครับนักเตะดาราดังต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูครับวันยามิเลนโกวิชซาวิชเซนเตอร์ฮาฟอย่างนิโคล่ามิเลนโกวิชแผงกลางครับโหนี่ตัวท็อปๆทั้งนั้นนะฟิลิปคอสติสเนมันยากูเดลอาริยาซิฟโควิชครับพร้อมลงสนามทั้งหมดครับรวมถึงเกมรุกครับผมอย่างอเล็กซานดรามิโตวิชนะฮะที่ปัจจุบันย้ายไปเล่นอยู่ในลีกซาอุแล้วนะครับแต่แกยังเก่งอยู่นะวันนี้ก็พร้อมลงสนามครับและผมเชื่อว่าด้วยการที่พวกเขาเนี่ย ผลแพ้ชนะมันยังมีผลอยู่นะครับวันนี้เซอร์เบียไงจัดชุดใหญ่แน่นอนครับและเป็นแมตช์สุดท้ายในบ้านด้วยต้องทิ้งทวนนะฮะขณะที่บัลแกเรียครับผมวันนี้ครับกุนซือ เอียนอีเลฟนะครับผมจะไม่สามารถใช้งานด้านของวาเลนตินเอนตอฟได้นะครับเนื่องจากติดโทษแบนครับที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรแต่ต้องยอมรับครับว่า บัลแกเรียในยุคนี้เนี่ยนักเตะดาราดังๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมไม่เหมือนยุคก่อนๆที่แบบมันจะต้องมีสักตัว2ตัวเสมอนะฮะแต่ปีนี้ต้องบอกว่าไม่เหลือจริงๆนักเตะส่วนใหญ่ครับเป็นตัวที่เล่นในประเทศหรืออาจจะเล่นอยู่ในต่างประเทศแต่เป็นลีกรองครับอย่างมาร์ตินมินเชฟเงี้ยเล่นอยู่กับกาลาตาสรายในตุรกีครับรวมถึงตัวที่แบบถือว่าเป็นดาราของเขาในยุคนี้เลยนะก็คือคิริลเดสโปดอฟนะครับผมก็เป็นกองหน้าอยู่ที่ PAOK นะครับผมซาโลนิกิ ทีมสโมสรในกรีซซูเปอร์ลีกนะครับผมที่เหลือก็ ไม่มีตัวไหนน่าสนใจจริงๆฮะ ต้องพูดเลยว่าบัลแกเรียยุคนี้เนี่ยไม่น่ากลัวเลยแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับเซอร์เบียครับที่ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มีเกมในบ้านที่แข็งแกร่ง พอสมควรเลยนะครับผมขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะวันนี้เนี่ยเท่าที่ดูจากตารางคะแนนครับผมว่าเซอร์เบียเนี่ยขอแค่เสมอเท่านั้นเนี่ยพวกเขาน่าจะเข้ารอบ 100% นะฮะไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้วันนี้เล่นเพื่อเสมอได้นะครับแต่จุดเด่นของเซอร์เบียชุดนี้คือเรื่องของเกมรุกเป็นหลักนะตั้งแต่มีอเล็กซานดรา มิโตวิชเนี่ยเข้ามาร่วมทีมครับผมซึ่งการที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองครับในแมตช์สุดท้ายของรอบคัดเลือกเนี่ยต่อให้รู้ว่าเสมอก็เข้ารอบอะผมว่าพวกเขาก็ต้องเล่นเพื่อชัยชนะอยู่ดีแล้วซัดเต็มที่อะคุณดูอย่างฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหยิงยิบรอต้าไปแบบเละเทะเป็นโจ๊กอะ นะฮะบอลมีสปิริตครับแล้วเซอร์เบียเองเนี่ยนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ก็มีหลายคน 3-4 คนเลยทีเดียวนะฮะแล้วมีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือ 11 เกมหลังสุดในบ้านนะฮะสำหรับรายการฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเนี่ยเซอร์เบียสามารถทำประตูคู่แข่งได้ทุกเกมครับไม่มีนัดสักนัดเลยที่พวกเขาเนี่ยยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ซึ่งจริงอยู่นะครับที่บัลแกเรียเองเนี่ยอาจจะมีผลงานที่ย่ำแย่นะครับผมแต่ช่วงหลังพวกเขาก็แอบดูดีขึ้นนะครับประกอบกับ ผมว่าเซอร์เบียเนี่ยพวกเขาคงถ้าจะชนะนะผมว่าก็คงไม่ได้แบบว่าชนะขาดลอยอะไรนะผมเชื่ออย่างนั้นครับการที่ได้เล่นในบ้านเล่นเต็มที่ก็จริงครับแต่บัลแกเรียเองเนี่ยผมว่าก็คงไม่ได้ยอมง่ายๆนะ มันก็แมตช์สุดท้ายเหมือนกันนะครับอัตราต่อรองเปิดมาลูกครึ่งควบ2ผมมองว่าแพงไปสักนิดนึงนะกับทีมที่เสมอก็เข้ารอบอ่ะ ชนะคงชนะแค่เฉือนครับไม่น่าจะแบบ ยิงเยอะอะไรขนาดนั้นไปดูจากประตูของบัลแกเรียที่เสียครับ7นัดเสีย12ลูกนะฮะค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ตกนัดละประมาณเกือบ2ลูกผมว่าบัลแกเรียไม่น่าจะเสียถึงนะวันนี้ คงยิงเซอร์เบียไม่ได้ครับแต่ก็คงแพ้จนเฉือนนะฮะสกอร์ที่คาดเนี่ยมีอยู่ในหัวแค่สกอร์เดียวจริงๆคือ0-1ครับถ้าเปิดมาแพงขนาดนี้ลูกครึ่งควบ2โดนยิง2ลูกยังเสียแค่ครึ่งเดียวผมขอเชียร์ทีมเยือนบัลแกเรียนะครับลุ้นให้แพ้แค่1เมล็ดละกันนะฮะ คู่ถัดมาไปที่รอบเที่ยงคืนครับผมกลุ่ม F ครับเบลเยียมเปิดบ้านเจอกับอาเซอร์ไบจานนะครับคู่นี้เตะที่กลุ่มบรัสเซลนะฮะต้องบอกก่อนครับว่าสำหรับกลุ่ม F เนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ2ทีมที่เข้ารอบก็คือออสเตรียแล้วก็เบลเยียมนะครับซึ่งแต้มขาดกระจุยครับต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะโดยเบลเยียมครับผม7นัดมี17คะแนนยิง17เสีย4นะครับพวกเขามีคะแนนห่างจากทีมอันดับ3อย่างสวีเดนอยู่ถึง10คะแนนเลยทีเดียวครับรวมถึงอาเซอร์ไบจานด้วยนะฮะก็7นัดมีเพียงแค่7คะแนนเท่านั้นครับยิง7เสีย12นะฮะวันนี้ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับเตะแก้บนฮะว่างั้นเลยนะครับผลงานของเบลเยียมเนี่ยก็ยอดเยี่ยมครับ5เกมหลังสุดชนะ4เสมอ1นะครับโดยเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เบียไปได้1-0นะครับในการอุ่นเครื่องนะฮะแต่ถ้าพูดถึงรายการนี้ครับเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาอาจจะ ผลงานผิดหวังนิดๆนะเปิดบ้านเสมอกับสวีเดนไป1-1ครับแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คงไม่ได้แปลกอะไรครับขณะที่อาเซอร์ไบจานกลับกลายเป็นว่าช่วงหลังฟอร์มฮอตขึ้นมาครับทั้งๆที่ก็ไม่ได้เข้ารอบอยู่แล้วนะฮะล่าสุดครับพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มสวีเดนมา3-0ครับ5เกมหลังสุดชนะ3แพ้2นะครับผมโดยเกมที่ทั้งคู่เจอกันล่าสุดแมตช์แรกครับที่บ้านของอาเซอร์ไบจานครับเป็นเบลเยียมที่บุกไปเฉือนเอาชนะมาได้ก่อนแบบฉิวเฉียดบุดหวิดเลยครับ1-0และถึงแม้ว่าทางฝั่งเบลเยียมเนี่ยวันนี้จะไม่มีตัวติดโทษแบนหรือบาดเจ็บเลยนะครับสำหรับลูกทีมของโดมินิโกเทเดสโกครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีการ rotation อยู่ประมาณนึงนะ ถ้าชุดใหญ่จริงๆก็คงลงครบครับเยเรมี่โดกูเรนโรทอสซายานิกคาราสโกโรเมลูลูกากูอะไรพวกเนี้ยแต่ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีการ rotation บ้างเหมือนกันนะฮะคือทีมเข้ารอบไปแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องไปแลกทำไมนะถูกไหมยังไงคู่นี้ก่อนที่จะลงทุนผมแนะนำให้ดู line up ก่อนนะครับผมแต่อาเซอร์ไบจานเนี่ยชุดใหญ่แน่นอนครับสำหรับ ทางด้านของกุนซือโจวานนี่เดเบียซี่นะฮะก็มีตัวไหนที่ดีคงใส่หมดครับ ซึ่งตอนนี้จะมีตัวที่แบบเด่นๆหน่อยก็คือ playmaker ของเขาครับเอมีน มักมูดอฟนะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเล่นอยู่กับสโมสรเนปซี่ในบ้านเกิดนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเรนาร์ดดาดาซอฟอีกหนึ่งรายนะฮะกองหน้าเบอร์ 9 ของทีมที่เล่นอยู่ในลีกตุรกีครับกับฮาตยาสปอร์โดยรวมก็ยังไม่ได้เล่นอยู่ในลีกใหญ่ของยุโรปนะครับผมแต่ผลงานช่วงหลังถือว่าใช้ได้เลยนะฮะสำหรับทางด้านของอาเซอร์ไบจานนะครับผมและที่สำคัญครับคือวันนี้เนี่ยเบลเยียมเนี่ย ก็เข้ารอบไปแล้วด้วยนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้เต็ม max สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถึงกระนั้นก็ตามครับอย่าลืมครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นแมตช์สุดท้ายนะครับของรอบคัดเลือกและเบลเยียมได้เล่นในบ้านตัวเองครับต่อหน้าแฟนบอลหลายหมื่นในสนามนะครับผมเชื่อว่ายังไงซะเบลเยียม ก็น่าจะไม่เขาเรียกว่าไม่ทำผลงานแย่จนเกินไปแล้วกันครับจริงอยู่ครับอาเซอร์ไบจานฟอร์มดีขึ้นมามากในช่วงหลังนะฮะแต่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยดีของอาเซอร์ไบจานเนี่ยกับแค่ปานกลางของเบลเยียมมันก็เทียบกันติดยากครับผลงานเบลเยียมยอดเยี่ยมมากๆครับผมเยี่ยมสมชื่อยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะชนะไปถึง5เสมอ2ขณะที่อาเซอร์ไบจานอาจจะดีขึ้นช่วงหลังแต่ก็ยังแพ้เยอะอยู่ครับเกรดบอลอาเซอร์ไบจานเนี่ยยังไม่ถึงเบลเยียมครับถ้าเล่นที่บ้านอาเซอร์ไบจานเนี่ยผมเชื่อนะอาเซอร์ไบจานเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านดีแต่ถ้าเล่นเกมเยือนเมื่อไหร่ส่วนใหญ่เละนะครับผมไม่ค่อยจะชนะใครสักเท่าไหร่อะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ผมมองว่าเบลเยียมน่าจะทิ้งทวนสวยๆนะครับผมแล้วก็น่าจะถล่มเอาชนะอาเซอร์ไบจานไปได้นะครับอัตราต่อรองครับเปิดมาแพงหน่อย2ลูกครึ่งควบ3นะฮะสำหรับทีมที่เข้ารอบไปแล้วนะครับผมที่ต้องยิง3ลูกแต่ผมว่าแมตช์นี้เบลเยียมน่าจะเอาอยู่นะถ้ามันมีปัญหาอะไรตัวสำรองมานั่งข้างสนามครับพร้อมเปลี่ยนเกมได้ทุกตัวอยู่แล้วคู่นี้ผมเชียร์เจ้าทีมเบลเยียมราคาต่อ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ถัดมาเราไปกันที่รอบดึกกันเลยนะครับผมกลุ่ม J ครับบอสเนียครับเปิดบ้านเจอกับสโลวาเกียฮะเจ้าถิ่นบอสเนียนัดนี้ไม่มีความหมายอะไรกับพวกเขาครับผม9นัดมีเพียงแค่9คะแนนยิง8เสีย18นะครับพวกเขาเนี่ยเป็นรองโบ๊ทของกลุ่มครับดีกว่าแค่ทีมเดียวคือลิเกนสไตน์เท่านั้นเองขณะที่สโลวาเกียครับพวกเขาก็เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการลงสนาม9นัดมี19คะแนนครับผมลักเซมเบิร์กทีมที่ตามมาเนี่ยมี14นะฮะยังไงก็ตามไม่ทันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เตะให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นเองนะครับโดยผลงาน5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับบอสเนียนี่โอ้โหแพ้3ชนะแค่2เกมครับ2เกมหลังแพ้รวดฮะโดนถล่มไปเละเทะด้วยนะครับเปิดบ้านแพ้โปรตุเกส 0-5 ตามด้วยบุกไปแพ้ลักเซมเบิร์กครับ1-4 ถือว่าเป็นช่วงขาลงนะของบอสเนียนะครับผมเจอลักเซมเบิร์กนี่ยังเละขนาดนี้ ขณะที่สโลวาเกียครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ3แพ้2แต่2เกมล่าสุดพวกเขาชนะรวดนะครับบุกไปเฉือนลักเซมเบิร์ก 1-0 แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะไอซ์แลนด์ไปเละฮะ4-2 แถมเกมแรกครับสโลวาเกียก็เปิดบ้านเอาชนะบอสเนียไปได้ก่อนด้วยนะครับ2-0 ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมวันนี้ครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนทั้งคู่เลยนะครับโดยเจ้าบ้านบอสเนียครับของกุนซือนะฮะอดีตนักเตะดังอย่างซาโวมิโลเซวิชนะครับวันนี้ก็น่าจะใช้ชุดใหญ่ลงเล่นเต็มสูบแหละเท่าที่ทำได้นะครับผมเพื่อทิ้งทวนสวยๆหน่อยในบ้านของตัวเองนะครับแต่นักเตะส่วนใหญ่ครับก็มักจะเล่นอยู่ในลีกรองยุโรปนะครับผมอาจจะมีที่แบบ เป็นแบรนด์เนมหน่อยก็คือราเดกรูนิชครับที่เล่นอยู่กับเอซีมิลานเท่านั้นแล้วก็จะมีเซนเตอร์ฮาล์ฟครับอัตนานโควาเซวิชนะฮะที่เล่นอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนในโปรตุเกสรวมไปถึงอาร์เมดีนเดมิโรวิชครับผมที่เล่นอยู่ในอัลสบวกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะที่เหลือก็ค่อนข้างจะ no name พอสมควรนะครับผมคือจริงๆเอาตรงนะมี3ตัวที่เป็นซุปตาอยู่ในทีมเนี่ยผมว่าพวกเขาควรจะทำผลงานได้ดีกว่านี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะกุนซือเนี่ยวางแท็กติกไม่ดีหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนสโลวาเกียครับของฟรานเชสโกคาโซนานะฮะก็วันนี้เนี่ยผมคาดว่าอาจจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นประมาณนึงนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นชุด B อะไรแบบนั้นนะก็คงมีแค่สลับแค่บางตัวเท่านั้นครับแต่ว่าตัวหลักๆที่แบบเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของทีมครับอย่างพวกยูรัตคุชกาอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่ามิลานสกิเนียดาวิดฮังโกรวมถึงมาตินดูบราฟกาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะได้ลงสนามทั้งหมดนะครับผมก็ถือว่าเป็นชุดที่ยังแข็งแกร่งอยู่ซึ่งอย่างที่บอกไปแหละครับคู่นี้เนี่ยไม่มีผลอะไรแล้วนะครับผมสโลวาเกียเข้ารอบแล้วบอสเนียตกรอบแล้วครับผมเดิมทีครับบอสเนียเป็นทีมที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งครับแต่ช่วงหลังนี่โอ้โหผมว่าเละเทะออกทะเลสุดๆนะโดยเฉพาะไอ้แมตช์ที่แพ้โปรตุเกส 0-5 เนี่ยไอ้แพ้เข้าใจได้ครับแต่แพ้ในบ้านเละขนาดนี้เนี่ยผมว่า มันแย่เกินไปสักหน่อยนะแล้ววันนี้มาเจอกับสโลวาเกียครับผมที่แบบเล่นแบบ relax สบายๆนะครับผมซึ่งผลงานในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเนี่ยพวกเขาเนี่ยเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำนะครับผมในช่วง9นัดหลังสุดนะครับชนะ6เสมอ1แพ้2อันนี้ถ้าเกิดนับย้อนหลังไปเลยยาวๆนะครับผมว่าสโลวาเกียเกรดบอลยังดีกว่าครับแล้วก็จังหวะจบเนี่ยค่อนข้างจะเฉียบคมอันนี้คือจุดเด่นของสโลวาเกียเลยนะจังหวะจบเฉียบคมมากๆเป็นทีมที่เล่นบอลไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่สำหรับชุดนี้นะฮะแต่มีโอกาสเมื่อไหร่พวกเขาสามารถที่จะลงโทษคู่แข่งได้อยู่เสมอนะครับ วันนี้เล่นกันแบบว่า relax สบายๆครับผมเชื่อว่าบอสเนียเนี่ยน่าจะแบบก็เปิดเกมรุกสู้กับสโลวาเกียแหละนะฮะตามทรงเพราะเล่นในบ้านครับซึ่งตรงนี้แหละจะทำให้มันมีช่องให้สโลวาเกียเนี่ยบุกเจาะได้ครับและอัตราต่อรองคู่นี้เปิดมาเสมอในเสมอกันด้วยนะโอ้โหผมว่าราคานี้สวยสุดๆครับผมเชียร์สโลวาเกียทีมเยือนเลยครับไม่แพ้ครับเต็มที่อย่างแย่แค่เสมอก็ไม่เสียหายนะฮะโอกาสชนะมีถือว่าไม่น้อยด้วยนะครับคู่นี้เชียร์ทีมเยือนครับ และคู่สุดท้ายครับคู่จัดกิจกรรมทายผลสกอร์ของเรานะฮะผมไปที่กลุ่ม A ครับสเปนเปิดบ้านเจอกับจอร์เจียนะฮะ สเปนเจ้าถิ่นนะครับผม7นัดมี18คะแนนครับพวกเขาการันตีการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลยูโร 2024 เรียบร้อยนะครับผมจริงๆเนี่ยเข้ารอบตั้งนานแล้วด้วยนะตั้งแต่2แมตช์ก่อนละขณะที่จอร์เจียครับรั้งอยู่ที่4ของกลุ่มครับ7นัดมี8คะแนนเท่านั้นครับยิง11เสีย15นะครับผมก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นครับคือกลุ่มนี้จะเป็นสเปนกับสกอตแลนด์นะครับผมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับผมโดยผลงานของสเปนช่วงหลังนี้ถือว่าฮอตฮิตสุดๆนะครับพวกเขาชนะคู่แข่งในทุกรายการครับผมต่อเนื่องกันมา7เกมติดต่อกันแล้วนะครับแถมที่สำคัญฮะ4เกมหลังสุดเนี่ยเอาชนะแบบเก็บคลีนชีทได้ถึง3จาก4เกมเลยทีเดียวนะครับยอดเยี่ยมมากๆครับขนาดนัดล่าสุดเนี่ยที่บุกไปชนะไซปรัส 3-1 นะฮะคือนัดเดียวที่พอเสียประตูเนี่ย เอาผู้เล่นชุด B เนี่ยลงประมาณสักค่อนๆทีมเลยนะแต่ก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับขณะที่จอร์เจียครับผม5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ครับแต่3เกมหลังพวกเขาผลงานใช้ได้นะฮะชนะ2เสมอ1นะครับโดยเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับสกอตแลนด์นะฮะทีมอันดับ2กลุ่มไปได้นะครับ2-2ครับต้องยอมรับว่าจอร์เจียเป็นทีมที่เล่นในบ้าน ค่อนข้างแข็งนะ ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำครับแล้วก็มักจะได้ผลสกอร์ที่ดีเสมอครับยามที่เล่นในบ้านครับแต่เมื่อเล่นทีมเยือนเมื่อไหร่ส่วนใหญ่จะรอดยากถ้าไม่เจอทีมอ่อนกว่านะครับผมไม่รอดจริงๆครับพวกเขาเนี่ยแพ้3ชนะ2จากการเล่นเกมเยือนในทุกรายการ5เกมหลังสุดนะครับผม2เกมเยือนหลังสุดพวกเขาแพ้รวดครับให้กับสกอตแลนด์ 0-2 ตามด้วยแพ้นอร์เวย์ไป1-2นะครับส่วนการเจอกันของทั้งคู่เล็กแรกครับที่บ้านจอร์เจียย้ำนะครับว่าที่บ้านจอร์เจียครับสเปนบุกไปถล่มเอาชนะมาได้7-1นะครับผมเอาเป็นว่า คู่นี้เจอกันเมื่อไหร่สเปนหวดยับแทบจะทุกเกมครับมีจอร์เจียบ้าบอเอาชนะสเปนมาได้ครั้งหนึ่งฮะ1-0ซึ่งครั้งนั้นเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับต้องย้ำก่อนว่าไม่ใช่แมตช์สำคัญที่เป็นทัวร์นาเมนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับโดยวันนี้ทั้ง2ทีมครับผมก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างไรนะครับผมทิ้งทวนกันเลยในแมตช์สุดท้ายนะครับน่าจะได้เห็นผู้เล่นที่แบบครบพร้อมหน้าพร้อมตาครับยกเว้นทางฝั่งสเปนอาจจะมี rotation บ้างเล็กน้อยนะฮะ ไปดู line up กันสักหน่อยแล้วกันนะคู่นี้เป็นคู่จากกิจกรรมนี่ วันนี้ครับสเปนครับเจ้าถิ่นของกุนซือโฮเซ่ลุยส์เดลาฟอนเต้ครับจะใช้ระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นอูไนซีมงเซนฮาเป็นโรบินเลนอร์แมนจับคู่กับพอตอเรสนะฮะแบ็คขวาเป็นดานิเอลคาบาคาวแบ็คซ้ายเป็นอเลฮานโดรกรีมาโด 3กองกลางครับเป็นกาบี้ มาตินซูเบเมนดี้แล้วก็ฟาเบียนรุยส์ครับส่วน3เกมรุกครับจะเป็นดาวรุ่งอย่างลามินยามาลนะฮะเล่นร่วมกับอัลวาโรโมราตาแล้วก็นิโก้วิลเลียมนะครับนี่ถือว่าเป็นชุดผสมจริงๆนะสำหรับสเปนครับส่วนทีมเยือนจอร์เจียครับวันนี้ครับกุนซือ วิลลี่ซายโยนะครับผมอดีตนักเตะชื่อดังนะทีมชาติฝรั่งเศสครับจะมาในระบบ 5-3-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัวจะเป็นโซโลมอนคาเวิร์ชเวเลียกูแรมคาเชียแล้วก็อเล็กซานเดรคาลันดาเซ่นะครับผมโอ้โหชื่ออ่านยากมากเลยวิงแบ็กฝั่งขวาครับเป็นจอร์จี้โกโชเลสวิลลี่ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นอิรักลี่อาซาโรวีครับกลาง3ตัวครับเป็นจอร์จี้ชักเวทัสเซ่นิก้าคาเวกเวสกีลี่แล้วก็ทางด้านของจอร์จี้โคโชรัชวิลลี่ครับส่วนคู่หน้าครับนำทัพมาโดยกวิชาโกรัชเกเลียครับจับคู่กับจอร์เจสมิกาทัสเซ่นะครับผมจริงๆคู่หน้าของจอร์เจียไม่ขี้เหร่นะ มีทางด้านของกวิชาควารัชเกเลียจากนาโปลีนะครับผมยืนคู่กับจอร์เจสมิกาทัสเซ่ของอายักอัมสเตอร์ดัมอันนี้ถือว่าเป็นดาวรุ่งเลยนะแล้วก็กำลังเนื้อหอมมากๆในยุโรปนะครับแต่วันนี้ความโชคร้ายของจอร์เจียครับคือการที่พวกเขาเนี่ยต้องเจอกับสเปนในบ้านของสเปนครับผมคือคุณเข้าใจไหมว่าสเปนเนี่ยแมตช์สุดท้ายแล้วอะครับผม จะมาเล่นแบบหยอๆแย่ๆผมว่ามันไม่ได้นะยังไง3คะแนนต้องอยู่กับทางฝั่งเจ้าบ้านเท่านั้นครับแล้วสเปนเนี่ยวันนี้เนี่ยพวกเขาก็คงอยากจะชนะนะเพื่อให้แต้มมันขาดกลอยไปเลยครับแล้วก็ได้เป็นจ่าฝูงได้เป็นแชมป์กลุ่มไปเลยครับถึงแม้ว่า1คะแนนก็เพียงพอนะแต่ผมว่าสเปนเนี่ยเล่นให้เสมอไม่เป็นนะยิ่งเจอทีมที่อ่อนกว่ามากๆเล่นในบ้านตัวเองยังไงผมว่าพวกเขาก็ใส่เต็มที่ครับผลงานช่วงหลังก็ยอดเยี่ยมแถม25เกมหลังสุดครับผมที่พวกเขาเล่นในบ้านสำหรับรายการนี้ฮะชนะแทบทุกเกมครับโอ้โห คือฟอร์มโคตรโหดครับเวลาเล่นในบ้านตัวเองไม่ว่าจะสนามไหนก็ตามแต่แล้วทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าสเปนเนี่ยถ้าแมตช์ไหนเอาจริงๆเนี่ยบอกตรงยิงได้กระจุยนะครับผมอยู่ที่ว่าจะเอาไม่เอาเท่านั้นเองครับแล้วจอร์เจียเป็นทีมที่เด่นเรื่องเกมรุกอะไม่ได้เด่นเรื่องเกมรับเลยครับผมคือทีมที่จะทำให้สเปนมีปัญหาได้ครับต้องเป็นทีมที่แบบเกมรับเหนียวฮะอึดอัดอะไรแบบนั้นฮะไอทีมเกมรุกดีๆผมบอกตรงสเปนไม่กลัวหรอกชอบซะด้วยซ้ำครับแดนหลังจะได้มีพื้นที่เปิดกว้างให้พวกเขาได้เจาะเข้าได้ง่ายๆนะฮะแต่วันนี้ผมเชื่อว่าสเปนเนี่ยน่าจะแบบค่อยๆนวดไปเรื่อยๆทั้งเกมครับผมแล้วค่อยๆแบบว่าหาจังหวะเข้าทำครับอยู่ที่ว่าจะทำได้หรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าวันนี้ไม่ใช่แมตช์สุดท้ายของกลุ่มหรือว่าถ้าเกิดเป็นแมตช์ไปเยือนจอร์เจียผมว่าน่าเชียร์จอร์เจียนะแต่พอมันเล่นในบ้านของสเปนนะครับผมวันนี้เตะที่ รังเหย้าของเรอัลบายาโดลิดนะฮะเป็นสนามแบบคือเขาพยายามจะกระจายเตะหลายๆสนามในประเทศนะครับ ผมว่าสเปนน่าจะยิงเยอะเอาตรงๆเลยนะแฟนบอลเข้ามาชมหลายหมื่นนะครับผมจะมาเล่นเหยาะแหย่ผมว่าคงเป็นไปไม่ได้นะเสียศักดิ์ศรีนะครับอัตราต่อรองแพงหน่อยครับสำหรับทีมที่เข้ารอบไปแล้วคือ2ลูกครึ่งแต่ผมมั่นใจว่าสเปนยิงถึงนะ ถ้าเกิดครึ่งแรกมาสัก 2-3-0 ผมว่าไหลกระจุยอ่ะน่าจะแบบไหลไปถึง 5-6 ลูกด้วยซ้ำไปนะฮะดูแล้วมีแววที่จะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยสำหรับแมตช์แรกที่บุกไปกดมาก่อน 7-1 นะครับคู่นี้ต่อ2ลูกครึ่งผมเชียร์สเปนเจ้าถิ่นนะครับสกอร์ที่คาดครับสเปนเอาชนะจอร์เจียไปได้4-0ครับ และทั้งหมดนี้คือทั้ง 5 คู่ที่ผมเอามาฝากทุกคนนะครับประจำวันอาทิตย์นะฮะคู่แรกครับอยู่รองมอนเตเนโกรทีมเยือนราคาครึ่งควบลูกคู่ที่ 2 อยู่รองบัลแกเรียทีมเยือนราคาลูกครึ่งควบ2คู่ที่ 3 อยู่ต่อเบลเยียมครับราคา 2 ลูกครึ่งควบ3คู่ที่ 4 ครับอยู่ทีมเยือนสโลวาเกียราคาเสมอไหนเสมอกันและคู่สุดท้ายครับคู่จัดกิจการทายผลสกอร์ของเราผมให้อยู่เจ้าบ้านสเปนครับราคาต่อ 2 ลูกครึ่งสกอร์ที่คาดคือสเปนเอาชนะไปได้4-0นะครับคิดว่าจบเท่าไหร่สำหรับคู่สเปนและจอร์เจียทายผลมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมพรุ่งนี้ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมนะฟุตบอลทีมชาติยังเตะอยู่นะครับอีกไม่กี่วันบอลไทยก็จะเตะด้วยเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ